สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งนะครับผมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ครับสำหรับผลการเมื่อวานนี้นะครับวันเสาร์หน้า YouTube ครับผมตัวแรกนี่แมนยูชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ นะฮะโอ้โหโคตรเดือดนะครับผมอ่ะคู่นี้ผมยอมจริงๆนะครับผมก็โดนไปนะฮะคู่ที่สองครับอยู่รองเลเบนเต้นะครับผมมาดริดชนะแค่ สองศูนย์ นะฮะพอดีคำครับรองเลเบนเต้กินนะครับตัวที่สามครับดมดอร์ทมุนด์เฉือนเอาชนะซังโปลีสามต่อสองนะครับผมตัวนี้โดนนะผมให้อยู่ต่อดอร์ทมุนด์ตัวที่สี่ครับผมเบอร์ลี่ผมให้อยู่รองนะครับผมก็ตามคาดนะฮะแต่ไม่คิดว่าจะเสมอได้เลยนะเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับคู่นี้เบอร์ลี่กินเต็มนะครับปิดท้ายด้วยอยู่ซันเดอร์แลนด์เจ้าถิ่นราคาเสมอนะครับก็ซันเดอร์แลนด์ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าสามหลุดสองนะครับประมาณนี้นะฮะผลงานน่าจะพอได้อยู่บ้างส่วนสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์เมื่อวานไม่มีใครทายถูกเลยนะเพราะว่าคู่หลักของเราคือลิเวอร์พูลกับเบอร์ลี่นะครับไม่มีใครทายว่าเสมอเลยมีแต่คนทายว่าลิเวอร์พูลชนะทั้งนั้นนะครับก็ถือว่าผิดคาดพอสมควรเดี๋ยววันนี้ผมจัดใหม่อีกรอบนึงแล้วกันนะอยากแจกนะครับผมใจป๋าใจป๋าอ่ะสำหรับฟุตบอลวันนี้นะครับผมห้าคู่นี่ก็แทบจะมาจากห้าลีกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนน่าสนใจกันบ้างครับส่วนคู่ที่จะใช้จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับสามคู่ฟังดีๆครับคู่แรกครับแอตมาดริดกับอาราเบสนะฮะคู่ที่สองครับวิลล่ากับเอเวอร์ตันแล้วก็คู่ที่สามครับโซซิดัดกับบาร์เซโลนานะครับผมก็สามคู่นี้ใครทายถูกทั้งหมดนะครับผมรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนคู่หลักนะครับราคาห้าร้อยบาทของเรานะผมให้ไปอยู่ที่แอสตันวิลล่ากับเอเวอร์ตันละกันนะที่วิลล่าปาร์คตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับก็ใครที่อยากจะร่วมสนุกนะครับผมทายผลสกอร์แบบนี้นะฮะทักมาสอบถามหลังไมค์ไลน์แอดแอดบอมแปดสิบแปดได้เลยนะครับผมย้ำนะว่ากิจกรรมนี้ผมจัดให้เฉพาะสมาชิกที่รักของผมเท่านั้นนะครับใครเพิ่งเข้ามาก็ได้กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยนะครับผมแต่แนะนำนะทักมาหลังไมค์เถอะนะครับผมมาเป็นสมาชิกกับผมนะฮะจะได้ร่วมสนุกกันนะครับแบบนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลวันนี้ทั้งห้าคู่ตัวไหนน่าสนใจกันบ้างไปลุยเลยครับ คู่แรกครับเปิดที่ฟุตบอลเยอรมันก่อนฮะสามทุ่มครึ่งเตะเร็วครับสตุตการ์ดวันนี้ครับม้าขาวจะเปิดบ้านเจอกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับปัจจุบันสตุตการ์ดอยู่ที่ห้าครับสิบเจ็ดนัดสามสิบสองคะแนนยิงสามสิบสองเสียยี่สิบห้าประตูได้เสียบวกเจ็ดนะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยพวกเขาอยู่ในจุดที่มีลุ้นเข้าไปสู่ top four ได้นะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยสูสีกับอาร์เบไลซิกทีมอันดับสี่แล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์ทีมอันดับสามเลยนะครับซึ่งผลงานของสตุตการ์ดช่วงหลังถือว่าดีมากๆนะครับถึงณขณะนี้เนี่ยไร้พ่ายมาหกเกมติดต่อกันแล้วนะครับแถมสามนัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดอีกต่างหากนะครับผมล่าสุดนี้ก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะไปได้สามประตูต่อสองนะครับผมเกมยากๆถือว่าทำได้ดีแล้วก็เกมในบ้านสี่นัดหลังสุดไร้พ่ายมาโดยตลอดเลยนะครับขณะที่ยูเนียนเบอร์ลินครับฤดูกาลนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับสิบเจ็ดนัดมียี่สิบสามคะแนนยิงยี่สิบสามเสียยี่สิบหกประตูได้เสียติดลบอยู่สามลูกนะครับผลงานของยูโนเบอร์ลินครับช่วงหลังๆเนี่ยก็ถือว่าเหนียวแน่นมากๆครับไร้พ่ายมาห้าเกมติดชนะสามเสมอสอง สองเกมหลังสุดเสมอรวดนะครับกับไมซ์นะฮะสองต่อสองในบ้านแล้วก็ล่าสุดบุกเยือนเอาส์บวกเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเอาจริงแอบผิดหวังนิดนึงนะเพราะว่าเจอกับทีมในระดับล่างๆแต่เก็บสามคะแนนไม่ได้นะอันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับแมตช์แรกเจอกันยูโนเบอร์ลินเอาชนะสตุตการ์ดไปได้ก่อนสองประตูต่อหนึ่งนะครับใน matchday หนึ่งนะเออวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสให้ม้าขาวได้แก้ตัวแล้วนะครับแต่ถ้าพูดถึง head to head โดยรวมแน่นอนสตุตการ์ดย่อมดูดีกว่านะฮะ สภาพความพร้อมวันนี้ครับสตุตการ์ดถือว่าตัวเจ็บเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตัวที่กลับไปรับใช้ชาตินะฮะทีมชาติโมร็อกโกอย่างทางด้านของเอลคานุสนะครับก็ยังไม่กลับมานะครับผมแล้วนอกจากนี้ก็จะมีทางด้านของ ลูก้าโยวานโนวิชนะครับเจ็บนะครับเดนิสซากาดูนะฮะเจ็บนะครับผมก็จริงๆเนี่ยมันก็ยังพอมีตัวที่ดีๆได้นะอย่างเดนิสอุนดาฟนี่ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมเนี่ยวันนี้ลงสนามได้นะครับคริสเตียนฟูลิชเจมี่เลเวลลิงนะครับผมแล้วก็กองหน้าอย่างเดมิโรวิชคือแผงเกมรุกถือว่าดีกองกลางครับอัตคันคาราซอก็ลงสนามได้ ถึงแม้ว่าจะมีตัวเจ็บอยู่ผมว่าสภาพทีมเนี่ยถ้าออกมาแบบนี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะครับถือว่าอยู่โอเคเลยสู้ได้ฮะส่วนด้านของทีมเยือนยูโนเบอร์ลินนะครับก็จะมีตัวเจ็บอยู่มากมายหลายตัวเลยทีเดียวนะอังสกาคานาฟนะครับผมยังคงเจ็บอยู่นะฮะนอกจากนี้ครับสกอฟนะครับผมบ็อกดานอฟพวกนี้ยังเจ็บอยู่นะฮะแต่ว่าตัวที่น่าจะพึ่งพาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านของ ชองวูยองนะฮะกองกลางเกาหลีใต้หรือว่าจะเป็นอันเดชอิลิชนะครับผมกองหน้าตัวพักบอลดีๆก็วันนี้ลงสนามได้เช่นกันแต่ถึงแม้ว่าฟอร์มจะเหนียวแน่นแค่ไหนครับสตุตการ์ดในบ้านก็ยังถือว่าดูดีนะครับผมในช่วงนี้แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มช่วงหลังๆทั้งหมดเลยอ่ะคือโอเคมากเกมรุกอ่ะคือดีเกมรับอาจจะเสียประตูง่ายหน่อยแต่เกมรุกคือดีมากๆนะครับขณะที่ยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยถึงแม้ว่าจะเหนียวแน่นแค่ไหนก็ดูแล้วเนี่ยยังมีเสียประตูให้กับคู่แข่งได้ง่ายๆอยู่หลายครั้งสามนัดหลังสุดยังเก็บคลีนชีทไม่ได้เลยคู่นี้ความน่าสนใจผมมองไปที่สกอร์สูงเป็นหลักก่อนเลยนะครับเพราะมองว่ามันเสียประตูง่ายด้วยกันทั้งคู่นะครับผมดูจากแมตช์แรกก็พอละแหมยิงกันเยอะแล้วก็ head to head เจอกันส่วนใหญ่ยิงกันเยอะตลอดนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยสกอร์สูงค้ำไว้ก่อนเลยหนึ่งบินส่วนจะเชียร์ซ้ายหรือเชียร์ขวาก็ยังมองว่าเจ้าถิ่นสตุตการ์ดดูแล้วน่าลงทุนมากกว่านะครับผมก็ผมขอเชียร์เจ้าถิ่นไปแล้วกันนะเปิดมาต่อครึ่งควบลูกนะครับสรุปคู่นี้นะครับผมอยู่ต่อสตุตการ์ดครึ่งควบลูกแบบเบาๆนะฮะแล้วก็อยู่สกอร์สูงนะครับสองลูกครึ่งควบสามแบบเต็มข้อไปเลยแล้วกันนะฮะ ต่อมาคู่ที่สองไปที่ว่านตาครับผมแอตเลติโกมาดริดวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาลาเบสนะครับปัจจุบันครับทีมตราหมีอยู่ที่สี่ครับสิบเก้านัดสามสิบแปดคะแนนยิงสามสิบสี่เสียสิบเจ็ดประตูได้เสียบวกอยู่สิบเจ็ดลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมส่วนเกมในบ้านนี่ต้องบอกว่าโหดสัตว์รัสเซียมากนะแอตเลติโกมาดริดนะครับเกมเหย้าของพวกเขาฤดูกาลนี้เนี่ยนอกจากไม่แพ้ใครแล้วเนี่ยยังเสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นที่เหลือชนะหมดเลยครับโอ้โหโคตรโหดอันนี้คือทุกรายการนะทั้งฟุตบอลยุโรปทั้งฟุตบอลถ้วยทั้งฟุตบอลลีกนะครับส่วนทางด้านของอาราเบสครับทีมเยือนปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่สิบเจ็ดนะครับสิบเก้านัดมีสิบเก้าคะแนนยิงสิบหกเสียยี่สิบสี่ประตูได้เสียติดลบอยู่แปดลูกนะครับก็อยู่ในจุดที่ปิ่มๆนะครับผมมีโอกาสที่จะตกชั้นได้นะถ้าเกิดฟอร์มแผ่วนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับก็ถือว่าผลงานดีไม่ขี้เหร่นะในช่วงหลังๆนะครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดด้อยเลยครับเพราะอาราเบสเนี่ยในบ้านพอได้ครับแต่เกมเยือนนะครับห้านัดหลังสุดแพ้ไปสี่เสมอแค่เกมเดียวครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะแพ้ด้วยผลต่างสกอร์เกินกว่าสองลูกขึ้นไปอีกด้วยก็คือเอาง่ายๆว่าเกมเยือนห่วยว่าอย่างนั้นนะครับเจอกันแมตช์ล่าสุดครับที่บ้านของอาราเบสนะครับผมช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะวันนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้แอตมาดริดเนี่ยได้มาทุบได้มาเอาคืนแล้วนะครับซึ่งวันนี้สภาพทีมก็ถือว่าดีด้วยนะครับเครมองลองเล่เป็นตัวเดียวที่เจ็บนะครับผมขณะที่ ทางด้านของนิโคลัสกอนซาเลสเนี่ยอาจจะต้องรอเช็คฟิตนิดนึงตัวอื่นไม่มีปัญหาครับอเล็กซานเดอร์โซลอสยืนคู่กับฮูเลียนอัลวาเรสแน่นอนนะครับผมกองกลางมีโกเก้อเลนโดรบาเฮดานะฮะผมพาโบบาริออสนะฮะผมรวมไปถึงไอ้เจ้าซีเมโอเน่ครับลูกชายของโค้ชนะฮะอยู่ครบครับผู้รักษาประตูยานโอบลักก็ลงสนามได้นะครับส่วนด้านของอาราเบสนี่หลายคนอาจจะไม่รู้จักตัวเท่าไหร่นะฮะแต่โดยรวมผมบอกไว้แค่นี้ว่าตัวเจ็บตัวแบนไม่มีเลยครับชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผมโดยจะนำโดยทางด้านของเดนิสโซเรสครับกองกลาง playmaker ตัวหลักของทีมนะฮะแล้วก็ปีกซ้ายอย่างคาร์ลอสอาเลนากองหน้าเป้าก็จะเป็นทางด้านของโทนี่มาร์ติเนสนะครับสองนัดหลังสุดทำสองประตูก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันจริงๆต้องบอกว่าคุณภาพทีมต่างกันเยอะประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับทีมนี้ตกชั้นกับทีมที่ลุ้นเล่นฟุตบอลยุโรปแล้วต้องมาเจอกับแอตมาดริดครับที่โอ้โหขึ้นชื่อมากว่าเกมในบ้านนี่โคตรเทพนะฮะผมว่าวันนี้มันไม่ควรจะมีอะไรผิดพลาดเลยนะแอตมาดริดต้องสามคะแนนเท่านั้นอยู่ที่ว่าจะหนึ่งหรือสองลูกเท่านั้นคุณลองไปดูสถิติย้อนหลังดูไอ้ที่ผมบอกว่าชนะทุกเกมนี้มันเรื่องจริงนะฮะคือรู้สึกว่าจะมีเสมอแค่เกมเดียวแมตช์ที่สองของฤดูกาลมั้งนะที่เสมอกับเอลเช่นะนอกนั้นไล่เรียงมาเนี่ย สีเขียวเถือกเลยครับคือชนะทุกเกมครับอ่ะผมว่าถ้ามันเก่งขนาดนั้นเนี่ยเจอกับทีมระดับอาราเบ้ที่อยู่ล่างๆของตารางขนาดเนี้ย มันก็ควรจะต้องชนะได้ครับหนึ่งลูกเสียครึ่งนึงนะสองลูกกินเต็มไม่ต้องคิดมากคู่นี้เชียร์เจ้าถิ่นแอตมาดริดไปนะราคาต่อลูกควบลูกครึ่งครับผมวันนี้ชนะอยู่ละแต่ขอให้ยิงถึงเกินแต้มต่อก็พอครับตามนี้นะฮะ คู่ที่สามสลับไปดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับที่วิลล่าปาร์คครับห้าทุ่มครึ่งซึ่งเป็นคู่หลักของเราในคลิปนี้ด้วยที่ใช้จัดกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับ แอสตันวิลล่าครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับผมซึ่งแอสตันวิลล่าอย่างที่ทราบกันครับเป็นฤดูกาลที่ฟอร์มแรงมากๆครับปัจจุบันรั้งอยู่อันดับสามนะครับยี่สิบเอ็ดนัดสี่สิบสามคะแนนครับยิงสามสิบสามเสียยี่สิบสี่ประตูได้เสียบวกอยู่เก้าลูกนะครับและคะแนนของพวกเขาถ้าดูดีๆเนี่ยคะแนนเท่ากับแมนซิตี้ทีมรองจ่าฝูงเลยนะฮะต่างเพียงแค่พวกเขาแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมดังนั้นวันนี้ถ้าเก็บสามคะแนนได้จะขยับตัวเองขึ้นเป็นรองจ่าฝูงแทนแมนเชสเตอร์ซิตี้ทันทีนะครับผมเออเกมในบ้านก็ถือว่าเทพมากๆนะฮะถึงณขณะนี้ผมไปดูนะฮะเกมในบ้านของแอสตันวิลล่าครับชนะมาติดต่อกันสิบเอ็ดนัดรวดนะฮะนี่พูดถึงเกมในบ้านนะฮะส่วนเหย้าเยือนคละกันห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับก็คล้ายๆกับแอตมาดริดเมื่อสักครู่เนี่ยวิลล่าเป็นทีมที่แกร่งมากๆในบ้านของตัวเองนะครับส่วนเอเวอร์ตันฤดูกาลนี้อยู่กลางตารางครับอันดับสิบสองนะครับยี่สิบเอ็ดนัดยี่สิบเก้าคะแนนยิงยี่สิบสามเสียยี่สิบห้าประตูได้เสียติดลบอยู่สองลูกนะครับโดยผลงานของเอเวอร์ตันช่วงหลังๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่สามเกมหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็ห้านัดหลังสุดนะฮะอ๋อขออภัยครับต้องบอกว่าแปดนัดหลังสุดชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นคือบุกไปเยือนชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ นะครับก็เหมือนจะมีช่วงหนึ่งฟอร์มดีขึ้นมาแล้วก็ตกลงไปแต่เกมเยือนพวกเขาถือว่าแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะห้าเกมเยือนหลังสุดเนี่ยชนะถึงสามนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งเกมนะฮะอย่างไรก็ตามแต่การเจอทีมระดับหัวตารางครับเอเวอร์ตันยังคงมีปัญหาอยู่ดีเพราะว่าเท่าที่สังเกตดูแล้วเนี่ยเจอทีมหัวตารางก็ไม่ไม่ค่อยรอดนะครับ อ่าทั้งคู่ครับเจอกันในฤดูกาลนี้แล้วช่วงต้นฤดูกาลนะครับที่กูดิสันพาร์คเอเวอร์ตันเนี่ยก็ เสมอกับแอสตันวิลล่าไปได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ที่วิลล่าปาร์คนะครับผมจะออกหัวหรือก้อยนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยสภาพทีมของแอสตันวิลล่าโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับตัวเจ็บมีจริงครับแต่ว่าก็จะเป็นตัวที่มันเจ็บอยู่สักพักนะอย่างอามาดูโอนาน่ารอสบาร์คลีย์ไทโรนมิงอะไรพวกนี้เจ็บเป็นประจำฮาวิเอเลียตนะครับแต่ที่น่ากังวลมากก็คือทางด้านของเอมิลิโนมาร์ติเนสเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะเช็คฟิตผ่านลงสนามได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะอันนี้คือผู้รักษาประตูตัวหลักเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับผมตัวหลักตัวหนึ่งก็ลงสนามมาได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเอมิลิโนบูเอนเดียมอร์แกนโรเจอร์รวมถึงหน้าเป้าอย่างโอนี่วัตกินแล้วก็กองกลางกัปตันทีมอย่างทางด้านของแม็กกินด้วยนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับผมวันนี้เนี่ยกุนซือเดวิดมอยส์นะครับผมจะหมดสิทธิ์ใช้งานมอยซี่คีนครับโดนใบแดงไปวันนี้ติดโทษแบนตามระเบียบนะครับคีรันดูบรีฮอเจ็บเซมุสโคแมนเจ็บยารอดเปเบตยังคงเจ็บอยู่ขณะที่สองนักเตะตัวหลักอย่าง เอ็น ดี เอ นะครับกับทางด้านของดีซ่ากานาเกก็กลับไปรับใช้ชาติในศึกแอฟคอนยังไม่กลับมานะฮะ วันนี้เนี่ยเกมรุกก็จะพึ่งทางด้านของเทโนแบรี่เหมือนเดิมนะฮะลงสนามโดยมีแจ็คกีลิชกับตะไวแม็กนิวแล้วก็ดิบริงนะครับผมเป็นตัวสอดประสานในแดนกลางนะครับเจมส์การ์เนอร์ยังคงเป็นกองกลางตัวหลักที่คุมจังหวะของเกมอยู่เหมือนเดิมโดยกองหลังก็จะมีเจมส์ทาคอฟสกี้กองหลังกัปตันทีมนะครับผมยืนค้ำเอาไว้จริงๆต้องบอกว่าเอเวอร์ตันก็ถือว่ามีทีมที่ดีนะครับใช้ได้เลยนะฮะประมาณนึงเลยแต่ว่าการบุกเยือนวิลล่าปาร์คซึ่งแอสตันวิลล่าเนี่ยจุดเด่นคือเรื่องของเกมรุกนะฮะแล้วก็ ความเหนียวแน่นในบ้านตัวเองผมก็เลยมองว่าวันนี้เอเวอร์ตันน่าจะยังไม่ใช่คู่แข่งของแอสตันวิลล่าสักเท่าไหร่นะครับประกอบกับวันนี้เนี่ยอัตราต่อรองเปิดมาถือว่าไม่แพงเลยครับเพราะว่ายิงหนึ่งลูกเนี่ยได้ตังค์นะเปิดมาครึ่งควบลูกครับก็ ผมมองคล้ายๆกับคู่แอตมาดริดเมื่อสักครู่นี้นะถ้าเกิดคุณจะเก่งในบ้านสักขนาดนี้เจอกับเอเวอร์ตันอ่ะซึ่งเอเวอร์ตันเองเนี่ยก็มักจะมีปัญหาในการบุกเยือนทีมใหญ่นะครับผมทีมที่อยู่หัวตาราง top five top six อะไรอย่างเงี้ยบุกเยือนโซนใหญ่มักจะแพ้อยู่เสมอแล้ววันนี้แพ้แค่ลูกเดียวอ่ะแอสตันวิลล่าได้ตังค์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในมุมการลงทุนก็มองว่าเชียร์เจ้าถิ่นผมว่ามีลุ้นกว่าเยอะเลยนะฮะคู่นี้ขอเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าราคาต่อครึ่งควบลูกไปนะครับ มาดูรอบดึกกันต่อบ้างนะครับตีสองสี่สิบห้านาทีครับไปที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะลียงลงเป็นยิงครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับแบรสนะครับลียงอยู่ที่ห้าครับปัจจุบันสิบเจ็ดนัดสามสิบคะแนนยิงยี่สิบห้าเสียสิบเจ็ดประตูได้เสียบวกอยู่แปดลูกนะครับวันนี้ต้องการสามคะแนนอย่างมากครับเพื่อที่จะขยับแซงลิวทีมอันดับสี่นะฮะเข้าไปสู่โซนฟุตบอลยุโรปเป็น top four นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าทำได้หรือเปล่าซึ่งช่วงหลังอย่างที่ทราบกันว่าฟอร์มของลียงนี่โคตรเด็ดนะฮะห้านัดหลังสุดชนะรวดทุกเกมนะครับโอ้โหเล่นโดยเฉพาะเกมแบบเกมในบ้านนี่คือแบบโหดมากนะเออสี่นัดหลังสุดในบ้านชนะรวดนะครับคือจริงๆนาทีนี้จะเย่าจะเยือนลียงคือแม่งดูดีหมดเลยอ่ะเอาตรงๆเลยนะครับแล้วก็เกมถ้าย้อนหลังกลับไปสิบนัดหลังสุดในชนะถึงแปดเลยทีเดียวนะฮะฟอร์มดีสั้นๆจบประมาณนี้เลยส่วนด้านของแบรสครับอยู่ที่สิบนะครับผมสิบเจ็ดนัดยี่สิบสองคะแนนยิงยี่สิบสามเสียยี่สิบเจ็ดประตูได้เสียติดลบอยู่สี่ลูกนะครับก็ถือว่าผลงานมาตรฐานทีมกลางตารางนะครับชนะสามแพ้สองจากห้านัดหลังสุดในทุกรายการแต่ว่าเกมเยือนของแบรสครับแพ้ถึงสี่จากห้าเกมหลังสุดดังนั้นเป็นตัวบ่งบอกว่าเกมเยือนของแบรสไม่เท่าไหร่นะครับนัดแรกเจอกันช่วงต้นฤดูกาลครับแบรสก็ เปิดบ้านนะฮะเสมอกับลียงมาได้ก่อนศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งก็ไม่แปลกอะไรลียงส่วนใหญ่เกมเยือนไม่ค่อยดีและคู่นี้เนี่ยผมไปดูมาแล้วเนี่ยสถิติย้อนหลังนะครับผมกลับไปเนี่ยหกเจ็ดเกมหลังสุดเนี่ย ทีมไหนเป็นเจ้าบ้านทีมนั้นไม่เพลี่ยงพล้ำเลยนะครับคือแบบเล่นในบ้านได้เปรียบมากว่าอย่างนั้นผลงานดีนะฮะโดยสภาพความพร้อมวันนี้ครับคร่าวๆนะฮะทั้งฝั่งของรียงนะครับผมก็จะไม่สามารถใช้งานทางด้านของโฟฟาน่าได้นะฮะมาลิกโฟฟาน่าอันนี้กองหน้าทีมชาติเบลเยียมวัยยี่สิบปีตัวดาวรุ่งเลยครับตัวนี้เล่นดีแต่ว่าวันนี้เจ็บนะฮะอดโชว์เลยนะฮะแล้วก็กองหน้าทีมชาติกาหน้าตัวอย่างเออร์เนสนูอาม่าอีกหนึ่งรายที่บาดเจ็บไปเช่นกันนะครับตอนนั้นลงสนามได้หมดครับผมซึ่งคาดว่าวันนี้ครับ กองหน้าบราซิเลียนครับที่ฟอร์มดีมากๆอย่างเอนดริกนะฮะจะได้มีโอกาสลงสนามนะครับตัวนี้นี่เป็นตัวยืมมาจากอะคาเดมี่ของ ของเรอัลมาดริดด้วยนะจริงๆตัวนี้ค่อนข้างดังด้วยนะถ้าใครแบบดูบอลจริงๆน่าจะรู้นะครับแล้วก็ตัวที่ฟอร์มฮอตมากๆนาทีนี้ครับกองหน้าฝั่งขวาอย่างพาเวลซุกนะครับผมนี่เชื่อไหมว่าห้านัดหลังสุดแกยิงไปหกลูกนะฮะเกมลุกนี่ช่วงนี้ลียงดุจะจัดนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเล่นในบ้านจะกดแบรสอยู่หรือเปล่านะครับขณะที่ทีมเยือนแบรสครับสภาพทีมสมบูรณ์ดีนะฮะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเกมลุกก็จะมีทางด้านของเดลคาสตินโยนะฮะเป็นตัวนำเหมือนเดิมแล้วก็มีทางด้านของคาโบรีดุมเบียนะครับซึ่งก็กลับมาจากรับใช้ทีมชาติมาลีนะครับผมกลับมาคืนสนามอีกครั้งหนึ่งฮะก็น่าจะทำให้แบรสเนี่ยเพิ่มความแข็งแกร่งได้มากขึ้นในส่วนของกองกลางนะครับ อืมแต่ว่าบุกเยือนลียงอ่ะผมก็มองแบบคล้ายๆสองคู่แรกเลยลียงเล่นโคตรดีฟอร์มช่วงนี้นี่เหมือนแมนซิตี้ช่วงแบบช่วงฟอร์มฮอตอะนะฮะน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางไม่งั้นเดี๋ยวเรือคว่ำนะครับลียงลงมายิงเล่นในบ้านยังไงก็ชนะวันนี้ไม่มีปัญหาครับจบแน่นอน หนึ่งศูนย์ ก็ต้องมีอ่ะสามแต้มอยู่กับเจ้าบ้านเปิดมาต่อครึ่งควบลูกคุณจะอยู่รองไหมล่ะผมไม่อยู่ฮะฟอร์มแล้วนอกบ้านของแบรดแพ้ทั้งสี่จากห้าเกมอ่ะผมไม่เสี่ยงนะครับคู่นี้นะฮะสามแต้มอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นนะฮะลียงชนะแน่นอนมาลุ้นว่ากินครึ่งกินเต็มนะฮะอยู่ต่อลียงราคาครึ่งควบลูกครับ แล้วก็สุดท้ายครับไปดูศึกลาลิก้าลีกสเปนรอบดึกสุดนะฮะเวลาตีสามตรงครับวันนี้เรอัลโซซิแดดจะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงครับบาร์เซโลนานะฮะบุกมาเยือนในค่ำคืนนี้ครับซึ่งปัจจุบันครับผมพูดถึงทีมเยือนก่อนละกันบาร์ซ่าจ่าฝูงนะฮะสิบเก้านัดผ่านไปมีสี่สิบเก้าคะแนนครับยิงห้าสิบสามเสียยี่สิบประตูได้เสียบวกสามสิบสามลูกนะครับวันนี้ได้เก็บสามคะแนนได้จะฉีกมาดริดเป็นสี่แต้มทันทีแบบแข่งเท่ากันนะตอนนี้เนี่ยนำอยู่แต้มหนึ่งแต่ว่าแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมนะครับโดยผลงานของบาร์เซโลนานะครับก็โอ้โหห้านัดหลังสุดชนะรวดทุกเกมเลยว่ะแล้วก็เสียประตูแค่เกมเดียวได้เก็บ clean sheet ได้ถึงสี่ลูกอ่ะย้อนกลับไปอีกหน่อยครับผมบาร์เซโลนานะฮะตอนนี้เนี่ยชนะติดต่อกันมาแล้วผมขอนับนิดนึงนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดเกมติดครับที่ชนะคู่แข่งทั้งเหย้าทั้งเยือนในทุกรายการฟอร์มแบบนี้นี่มันฟอร์มเทพนะฮะ ส่วนทางด้านของโซซิแดดครับเจ้าถิ่นนะครับปัจจุบันครับโอ้โหสิบสามเลยนะฮะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ สิบเก้า นัด ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับ ยิง ยี่สิบสี่ เสีย ยี่สิบเจ็ด ประตูได้เสีย ติดลบอยู่ สาม ลูก แต่ถ้าเกิดวันนี้ชนะคู่แข่งได้นี่ สมมตินะชนะบาซ่านี่กระโดดจาก สิบสาม ขึ้นมาอยู่อันดับ เก้า เลยนะครับผม อืม แล้วฟอร์มช่วงหลังของโซซิแดดเนี่ยก็ถือว่าดีด้วยนะ นี่พวกเขาไร้พ่ายมา ห้า เกมติดต่อกันแล้วนะครับ จากการชนะ สาม แล้วก็เสมอ สอง ล่าสุดในบอลถ้วยก็เพิ่งจะเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับ แล้วก็โดนจุดโทษนะฮะ ชนะโอซาซูน่ามาได้ในบ้านของตัวเองนะครับ ซึ่งเกมในบ้านของโซซิแดดเอาตรงๆฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก พูดเหมือนจะดี แต่มันไม่ดีนะฮะ ขณะที่บาซ่าเย่าเยือนเหมือนกันหมดครับ แถมเกมเยือน สี่ นัดหลังสุด ชนะคู่แข่งด้วยสกอร์เดียวกันหมดเลย คือ สอง ประตูต่อศูนย์ครับผม นาทีนี้สู้กันยากนะ พูดตรงๆเลยนะฮะ ส่วนการเจอกันช่วงต้นฤดูกาลครับ บาซ่าเล่นในบ้านก็เฉือนเอาชนะโซซิแดดไปได้ก่อนนะจ๊ะ สอง ประตูต่อหนึ่ง ฤดูกาลก่อนเจอกันบ้านใครบ้านมันนะครับผม สภาพความพร้อมวันนี้ครับทางฝั่งของโซซิแดดก่อนแล้วกัน เจ้าถิ่นนะครับ วันนี้นะฮะค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็จะขาดทางด้านของออสการ์ซันที่อาจจะลงสนามได้นะ เดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตนะครับ ยังเกมเฮเรราก็รอเช็คฟิตเช่นกันนะครับผม จะมีก็แต่ทางด้านของซากยานนะครับผม เป็นกองกลางนะครับผมตัวทีมชาติรัสเซียนะอาเซนซากยานที่เจ็บแน่นอนลงสนามไม่ได้นะ ก็ถือว่าทีมสมบูรณ์ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นไบรซ์เมนเดส ทาเคฟุสะ คูโบะนะครับผม รวมถึงโอยาซาบาวันนี้ลงสนามก็ได้ครบนะฮะ คายอสโซเยอร์ก็ลงคุมเกมแดนกลางได้ด้วย แต่ผมว่าความน่าสนใจอยู่ที่ทางฝั่งบาซ่ามากกว่า วันนี้ขาด สาม ตัวครับ ราฟินยากาบี้ แล้วก็อันเดรส คริสเตนเซน หน้าหนึ่งกลางหนึ่งหลังหนึ่งที่ขาดหายไป แต่ตัวที่ลงสนามตัวอื่นไม่มีปัญหาครับ ตรงกลางมีเปดรี้ยืนคู่กับเฟรงกี้เดจองคอยคุมจังหวะเกม เกมรุกครับมีโรเบิร์ตเลวดอฟสกี้ค้ำเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมนะครับผม และถ้าราฟินยาลงได้วันนี้ก็จะลงเล่นกับเฟมิโลเปสและลามินยามาล คือเกมรุกบาซ่ามันดีอ่ะเอาตรงๆเลยนะ วันนี้เจอโซซิแดดถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายในขนาดนั้นหรอก แต่ผมว่ายังไงสามคะแนนอยู่กับทางฝั่งบาซ่าแน่ ผมเชื่อว่าหลายคนคิดเหมือนผม วันนี้ไม่เจ้าก็เจี๊ยเพราะว่าเลทเปิดมันมาหนึ่งลูกถ้วนนะฮะ คือด้วยความที่บาร์เซโลนาเนี่ยเล่นเกมเยือนเนี่ยเสียประตูยากมาก ขณะที่โซซิแดดเองนะครับผม คือก็เสียประตูง่ายมาก ยิงประตูคู่แข่งได้ไหมยิงได้อะแต่คือแม่งเสียเสียทุกเกมอะนะฮะ คือถ้าไอ้พวกทีมหลังเปาะๆแบบนี้เจอบาร์ซ่าส่วนใหญ่มักจะตายครับ มักจะไม่รอดนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งนัดที่ไม่รอด แล้วบาร์เซโลนาเนี่ยคือเน้นเล่นผลอ่าเล่นเน้นผลนะครับผม หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ อะไรเงี้ย ผมว่าสกอร์มันจะออกมาทรงนี้คงไม่ได้ยิงกันเยอะแลกกันยับถล่มทลายนะฮะแล้วโซซิแดดผมว่าไม่น่าจะมีปัญญายิงบาร์ซ่าด้วยซ้ำในค่ำคืนนี้นะครับ ไม่เจ้าก็เจ๊ยตามนี้เลยเปิดมาต่อลูกหนึ่งเชียร์บาร์ซ่าเจ้าถิ่นไปอ้าวขออภัยเชียร์เชียร์บาร์ซ่าทีมเยือนไปนะครับ ราคาต่อหนึ่งลูกถ้วนฮะ ครบถ้วนเรียบร้อยวันนี้ห้าคู่นะครับผมบอลต่อล้วนๆเลยนะครับอ่ะตัวแรกครับต่อสตุ๊ตการ์ดครึ่งควบลูกแบบเบาๆแต่เน้นหนักๆเลยฮะใส่หมดแม็กไปที่สกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามนะครับคู่ที่สองครับต่อแอตเลติโกมาดริดราคาลูกควบลูกครึ่งนะฮะคู่ที่สามครับต่อแอสตันวิลล่าครึ่งควบลูกครับคู่ที่สี่ต่อโอลิมปิกลียงราคาครึ่งควบลูกครับและคู่ที่ห้าต่อทีมเยือนบาซ่าราคาหนึ่งลูกถ้วนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเช็คกันบ้านพร้อมๆกันนะเพื่อนๆแต่อย่าลืมครับผมนะฮะเพื่อนๆมีการบ้านต้องทำนะครับวันนี้นะฮะสามคู่สำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ผมย้ำอีกรอบ แอตเลติโกมาดริดกับอาลาเบส แอสตันวิลล่ากับเอเวอร์ตัน และก็เรอัลโซซิดาดกับบาร์เซโลนานะครับผมสามคู่นี้ทายถูกได้หมื่นหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดทายถูกคู่วิลล่ากับเอเวอร์ตันทายถูกได้ ห้าร้อย นะครับ กิจกรรมนี้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น ใครยังไม่ได้สมัครสมาชิก ทักมา ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด นะครับ แอปเขียวนะ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด นะครับ แล้วเดี๋ยวก็เรามาคุยกันหลังไมค์แล้วกันว่าจะอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็ใครเพิ่งเข้ามาแรก กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะจ๊ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวลงคลิปให้ใหม่ ฟุตบอลวันนี้ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีฮะ